ให้เสียงภาษาไทยโดย pat rising สวัสดีแม่หนูน้อย เป็นยังไงกันบ้างล่ะวันนี้
ค่ะ
นี่เธอชอบตุ๊กตาแบบนี้หรือเปล่า แบบที่มันแดกเข้าไปแล้วก็ขี้ไม่สัตว์
ก็ชอบนะคะ
งั้นเธอคงจะหลงรักตุ๊กตาตัวใหม่นี่ มอลลี่ไม่
ฮะ
อย่าถามมากได้ไหมแม่หนูน้อยเอาแม่หนูอีดอก และเธอก็จะรู้ว่ามันสนุกขนาดไหน ใจเย็นๆไอ้เหี้ย มอรี่มีทั้งหนมถึงตูดที่มีขนเยอะชิบหาย มอลลี่เป็นตุ๊กตาที่พิเศษ สามารถโกนขนได้ โกนขนแบบนี้นี่ลองโกนแล้วมันก็จะขึ้นเอง เทพศาสตร์สัตว์ นี่มอลลี่ขนขึ้นได้ทุกที่
หยุดมันที
ความสนุกไม่รู้จบอยู่ที่นี่ <laughs> สามารถสั่งซื้อมอลลี่ได้แล้วตอนนี้ ราคาเพียงแค่ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ถ้าไปซื้อกูจะถามอีสัตว์